มาทำโมจิกันค่ะ สูตรง่ายๆเลย อยู่ใต้เมนนะคะ ของซื้อจากโลตัสหมดเลยนะ ง่ายมาก เอาส่วนผสมของแป้งโมจินะคะ มาผสมกัน แล้วก็คนให้เข้ากันทุกอย่างเลย จากนั้นก็นำไปตั้งไฟกวนนะคะ คนตลอดเวลานะ จนแป้งสุกแล้วก็ใส่เนยลงไป ถ้าอยากรู้ว่าสุกนะคะ ชิมดูมันจะไม่เฝื่อนนะ แป้งจะไม่เฝื่อนเลย เขาจะมีรสชาติหวานๆนิ่มๆเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะ คนจนกว่าแป้งจะเป็นแบบนี้เลย จะมีความเหนียวแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาตีวิปปิ้งครีมนะ สูตรแล้วแต่ความชอบนะ แต่เราชอบกินวิปปิ้งครีมมากกว่าครีมชีสนะ เวลาตีวิปปิ้งครีมก็ใส่น้ำแข็งน้ำเย็นจัดเลยค่ะ ตีเลย ตีด้วยความเร็วสูงเลยนะ แล้วก็มาทำกันเลย ทำง่ายมาก อร่อย สูตรนี้บอกเลยค่ะว่าอร่อย ชีสยืดมาก เก็บไว้ได้นานนะ เจ็ดวันเลย ใส่ตู้เย็นไว้นะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ ก่อนออกมาใช้ก็เอาทิ้งไว้อุณหภูมิห้องนะ เราค่อยมาใช้ ลูกชอบมากเลยค่ะ ส่วนผลไม้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลเลยนะคะ ใส่วิปปิ้งครีม อันนี้เราจะใส่ผงโกโก้ไปด้วยนะ เพิ่งมีเวลาได้ทำนะคะ เราชอบกินมากเลย ใครมีเทคนิคดีๆ หรือว่าสูตรอะไรที่แบบว่าเด็ดนะ บอกได้เลยนะ
어디에도 속하고 싶지 않던 내가 어디선가 들리는 사람들의 웃음소리가 어디선가.